ทุกคน ถ้าคุณขำคุณต้องกดใจให้คลิปนี้ พร้อมนะ 3 2 1
Dina dina rika suku wara dina dina.
เก้าอี้ขาดขา กีตาร์ขาดสาย เจ้าหญิงขาดเจ้าชาย แต่ฉันคงตายถ้าขาดเธอ เก้าอี้ขาด
ไกลแค่ไหนก็ไปส่ง
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเองฉันคิดถึงเธอที่สุดเลย ตอนนี้ลมมันหนาวอากาศเย็น ฉันกลัวว่าใครเธออาจเป็นดูแลตัวเองดีๆนะพี่ไม่อยู่อย่าดื้อละ
ถ้าคืนนี้เมียไม่ว่าเราก็เฮฮากันไปยันเช้า ยังไม่เรา สมาเลยเมาทุกวินาทีมีค่าเราออกมาล่าราตรีสีเทา ถ้าคืนนี้
ให้เมียหลวง500ให้เมียน้อย50,000เพราะว่าฉันไม่เหมือนคนอื่นหน้าเมียน้อยนั้นใสสะอาดให้หน้าเมียหลวงอย่ากระโดดเตะปากเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
เตะปาก เตะปาก เตะสิ
ไม่ครับ
เมษามันหน้าร้อน แต่เวลาเธออ้อยอ่ะมันน่ารัก
กินอยู่กับปากอยากเธอ
หน้าร้อนอ่ะยกให้ไทย แต่น่ารักกว่าใครอ่ะยกให้เธอ
ความรักเป็นเรื่องคนสองคน แต่บางครั้งโลกก็มืดมน และไม่สมหวัง
โอ้ ไม่เป็นไรนะ เมษา
เรารอแกอยู่ตรงนี้นะ ไว้วันนั้นน่ะ วันที่แกไม่เหลือใครจริงๆอ่ะ แกค่อยกลับมาหาเราก็ได้ เรายอมเป็นตัวเลือกสุดท้าย ที่แกจะนึกถึง
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม ฉันกับนาย เราคือทีม เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน จะเป็นที่หนึ่ง คุณต้องมีที่หนึ่ง อย่าเชื่อใน
なんで近いって。
ねえダーリン、一緒にここを出よう。弱っちい奴らなんかほっといてさ、ダーリンさえいてくれればそれでいい。僕のパートナーは君だけだ。
มันมีชายคนหนึ่งฝันอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่และที
คุณจะเลือกอะไรระหว่างสวรรค์กับนรกสวรรค์
ผู้นำลิเกประเทศไทย แต่กูก็อยู่ตรงนี้ไง ตอนนี้กูพุ่งเกินผู้ช่วยมาหยุดกูทีดิอย่ามัวแต่น้ำลายมึงลองมาหยุดกูทีนะพูดถึงแบงค์พันนะพวกมึงหมดแต่กูมีแต่กี่ปีกูก็ไม่
อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอซิ
ตัวละครไหนที่คุณชอบมากที่สุดในเกมฟรีไฟร์ถ้าไม่บอกเท่ากับกระจอก
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดใช่ไหมทุกคนก็ต้องเหงากันใช่ไหมล่ะเจนนี่เนี่ยมีแอปดีๆมาแนะนำนะคะ แอปนี้เลย แอปนี้เลยนะทุกคนนี่มันมีสุ่มแชทแล้วก็สุ่มโทร เพื่อแอปหาคู่นะทุกคนใครเหงาๆเนี่ยก็สามารถโหลดได้นะ
強くなれる見落ちた僕を連れて進め。
問題集できた。新幹線ごっこ。
อยากต่อยนะ คนที่ไม่ส่งงานว่ะ